มาต่อกันที่การปรับเบาะค่ะ เบาะของ Honda จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ 1 จะมีการปรับเบาะแบบ manual ก็คือใช้มือปรับเอง 2 ก็คือมีเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ตัวนี้แววจะมา ให้ดูการทำงานของตัวเบาะ manual นะคะ เราสามารถปรับเบาะสูงต่ำได้ค่ะ วิธีการก็คือใช้การโยกค่ะ โยกขึ้นและลงนะคะ ถ้าอยากให้สูงก็ โยกขึ้น ถ้าอยากกดลงก็ปรับลงค่ะ ตัวปรับเอนจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ มาในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ด้านในค่ะของ Honda เราก็จะมีจุดปรับกระจกไฟฟ้าค่ะ รุ่นไหนที่มีพับกระจกไฟฟ้าก็จะมีปุ่มนี้ด้วย มี central lock ค่ะ ปุ่มล็อกกระจกไฟฟ้าถ้ากดแล้วก็จะมีไฟสีส้มขึ้น ฝาถังน้ำมันค่ะ ลูกค้าสามารถง้างออกมาได้เลยค่ะ อยู่ด้านบน ฝากระโปรงหน้าค่ะ ง้างออกค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ ที่แววบอกไปเมื่อกี้เนาะ3ที่ก็คือ กดรีโมทกุญแจ ตัวสัมผัสใต้โลโก้ Honda แล้วก็มีข้างคนขับที่นี่อีกหนึ่งที่ค่ะ 3 ที่ค่ะ ในส่วนของระบบ safety ค่ะ รถยนต์ Honda ค่ะ จะมีระบบ safety ที่มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือตัว Airbag ค่ะ ตรงสัญลักษณ์ SRS Airbag สำหรับรุ่นเริ่มต้นจะมีคู่หน้าค่ะสำหรับตัวท็อปจะมี 6 ตำแหน่งนะคะ ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้คือ 1 2 ฝั่งนู้นแล้วก็ 3 แล้วก็ตรงที่เบาะคนขับเป็นม่านถุงลมไปด้านหลัง ป้องกันการชนรอบทิศทางค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ระบบ safety ที่มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็คือจะมีระบบเบรก ABS มีระบบกระจายแรงเบรก มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะฝนตกถนนลื่น ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยค่ะ ระบบพวกนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติมาที่ระบบ Engine Start ค่ะ ตัวนี้ค่ะวิธีการใช้งานก็คือ เกียร์จะต้องอยู่ที่ตำแหน่ง P เท่านั้นถึงจะสตาร์ทรถติด ลูกค้าวิธีการใช้งานก็คือลูกค้าเหยียบเบรกค่ะ แล้วก็ให้มีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวไม่เกิน 70 เซนแล้วกด Push Start โดยการกดแล้วปล่อยได้เลยค่ะ รถก็จะทำงานนะคะ ตัวนี้ถามว่าเวลาที่ลูกค้าขับรถไปแล้ว มือเผลอไปโดนหรืออะไรอย่างเงี้ย ถามว่าตัวเนี้ยรถจะดับไหม กดไป1ครั้งค่ะ รถจะไม่ดับ แต่ถ้าลูกค้ากดติดต่อกัน2ครั้งตัวนี้รถจะดับทันทีกลางถนน เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องระมัดระวังในส่วนของตรงนี้ด้วย ในส่วนของหน้าจอหน้าปัดหน้าจอด้านหน้าค่ะ พอลูกค้ากดปุ่ม Start ค่ะ ไฟที่หน้าจอทุกดวงจะติดขึ้นค่ะ แล้วอีกสักพักค่ะมันจะดับไปนะคะ มันจะเหลือในส่วนของ เบรกมือถ้าเราเอาเบรกมือลงมันก็จะหายไปค่ะ หรือพวกรัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ไฟสีส้มอื่นที่ติดขึ้นโดยไม่ดับลูกค้าสามารถขับรถต่อไปได้ค่ะ แต่ต้องขับรถเข้าไปให้ศูนย์เช็คให้เร็วที่สุดค่ะ แต่ถ้าเป็นไฟสัญลักษณ์สีแดง ลูกค้าไม่สามารถขับรถต่อไปได้แล้ว เพราะอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกความร้อนของเครื่องยนต์ ให้ลูกค้าทำการจอดรถและโทรแจ้ง Honda ฉุกเฉินได้เลยค่ะ มาในส่วนของดีไซน์คันเกียร์ค่ะ คันเกียร์ของรถยนต์ Honda ของเรานะคะ จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นมันจะเป็นคันเกียร์แบบบล็อก ซึ่งเราต้องใช้วิธีการโยกนะคะ ในการเข้าเกียร์ แต่ของเราเนี่ยจะตรงหากันเลย วิธีการใช้งานก็คือลูกค้า กดข้างบนนี้ค่ะ มันจะมีตัวสัมผัสข้างบนเกียร์นะคะ แล้วดึงลงมาได้เลยหาเกียร์แต่ละตัวนะคะ ได้เลยค่ะ ในส่วนของการเข้าเกียร์นะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ รถในรุ่นที่มีกล้องถอยหลัง มันจะตัดเข้าภาพกล้องมองหลังอัตโนมัติค่ะ เวลาที่เข้าเกียร์ถอยนะคะ กล้องจะปรับได้ 3 ระดับค่ะ จะเป็นมุมกว้างนะคะ มุมกว้าง เลนกว้าง เลนตรงค่ะ และเลนด้านบนส่องลงด้านล่างนะคะ เพื่อดูฟุตบาทด้านหลังว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะคะ ปุ่มนี้ค่ะเรียกว่าปุ่ม Econ Mode ค่ะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้จะมีในรถยนต์ Honda ทุกรุ่นค่ะ วิธีการใช้งานก็คือลูกค้ากดไปค่ะ พอกดปุ๊บมันจะมีรูปต้นไม้สีเขียวๆขึ้นที่หน้าจอ ตัวนี้มันจะทำให้รถยนต์ Honda ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นไปอีก แต่อัตราการเร่งอาจจะลดลงค่ะ ปุ่มนี้จะเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองค่ะ ที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูง เพราะว่าถ้าลูกค้าใช้ความเร็วสูง อัตราการเร่งมันจะลดลงค่ะ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงค่ะ ของ Honda จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ จะเป็นหน้าจอเครื่องเสียงแบบธรรมดา และหน้าจอเครื่องเสียงแบบทัชสกรีนค่ะ วันนี้แวร์จะมาแนะนำการใช้งานหน้าจอเครื่องเสียงแบบทัชสกรีนค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันหลักก็คือการฟังเพลง เชื่อมต่อบลูทูธจากโทรศัพท์มือถือค่ะ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ลูกค้ากดไปที่ บลูทูธ กดตั้งค่าบลูทูธแล้วก็กดเพิ่มโทรศัพท์ค่ะ แล้วลูกค้าก็ไปเปิดบลูทูธในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็หาชื่ออุปกรณ์ที่ชื่อ Honda HFT ค่ะ แล้วก็กดจับคู่ ตัวนี้สามารถจับคู่บลูทูธได้สูงสุด 6 เครื่องค่ะ วิธีการเชื่อมต่อก็คือลูกค้าจะต้องจอดเกียร์ที่ตำแหน่ง P และดึงเบรกมือขึ้นเท่านั้นถึงจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ พอลูกค้าเชื่อมต่อได้เสร็จแล้ว ลูกค้าเชื่อมต่อแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการปิดเปิดบลูทูธได้เลยค่ะ มาในส่วนของแอร์ในรถยนต์ค่ะ หน้าตาของแอร์ในรถยนต์ Honda แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ แต่ที่แววจะมาแนะนำในวันนี้เป็นในส่วนของรถยนต์ Honda City รุ่น RS นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ปุ่มต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ วิธีการใช้งานก็จะมีปุ่มปิดเปิดอยู่ด้านนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถกดปิดกดเปิดได้จากปุ่มเดียวเลยนะคะ พอหมุนปุ่มนี้ก็จะเป็นการเร่งพัดลมค่ะ ไล่มานะคะ ในส่วนของ AC AC จะเป็นความเย็นของแอร์ค่ะ เวลาลูกค้ากดจะต้องให้ AC on อยู่ตลอดเวลาค่ะ ลมจะได้เย็นนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวลมหมุนวนภายในรถค่ะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนบางรุ่นนะคะ ส่วนรุ่นนี้วิธีการใช้งานก็คือ ถ้าจะให้ลมหมุนวนภายในรถต้องให้กดให้ไฟตัวสีส้มขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเป็นรับลมภายนอกรถก็คือกดให้ไฟสีส้มหายไปค่ะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็นตัวผลักซ้ายผลักขวานะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวปรับทิศทางพัดลมค่ะ ลูกค้าสามารถหมุนไปตามทิศทางพัดลมที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ไล่มาด้านนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้าค่ะ ลูกค้ากดให้ไฟสีส้มขึ้นนะคะ เวลามีหมอกจะสามารถไล่ฝ้าด้านหน้าได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ กดให้ไฟสีส้มขึ้น ตัวนี้ลูกค้าจะต้องระวังนะคะ อย่ากดทิ้งไว้ เพราะเวลาที่ลูกค้าจอดรถร้อนๆอาจจะทำให้กระจกร้าวหรือแตกได้ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นแอร์ที่เป็นออโต้นะคะ ตัวนี้ถ้ารุ่นไหนที่มีแอร์ออโต้มันจะปรับความแรงของพัดลมให้อัตโนมัติตามอุณหภูมิด้านนอกค่ะ แค่ลูกค้ากดคำว่าออโต้นะคะ ก็จะขึ้นด้านนี้ค่ะ ในส่วนของปุ่ม Max Cool ค่ะ จะเป็นปุ่มพิเศษที่ทำมาในเฉพาะ Honda บางรุ่น ตัวนี้ถ้าลูกค้าขึ้นรถมาแล้วรถร้อนๆนะคะ ลูกค้าสามารถกดไปที่ปุ่ม Max Cool ปุ่มเดียวค่ะ มันจะปรับระดับพัดลมให้แรงที่สุดและอุณหภูมิให้ต่ำที่สุดเพื่อให้รถเย็นเร็วขึ้นค่ะ หลังจากนั้นถ้าลูกค้าปรับอุณหภูมิในรถได้เรียบร้อยแล้วลูกค้ากดปุ่ม Max Cool อีกรอบนึงค่ะ ก็จะกลับไปทำงานที่อุณหภูมิปกติที่เราตั้งไว้ค่ะ สุดท้ายค่ะ มาที่ระบบสัญญาณกันขโมยค่ะ เวลาที่เราปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ออกจากรถและทำการล็อกรถ ตัวนี้คือสัญญาณกันขโมยค่ะ สัญญาณกันขโมยจะกระพริบตลอด 24 ชั่วโมงที่เราล็อกรถ 30 วินาทีค่ะ ที่เราล็อกรถ สัญญาณกันขโมยจะทำงาน โดยการควบคุมที่ระบบเซ็นทรัลล็อก 4 ประตู สัญญาณกันขโมยจะดังทันที ลูกค้ากดที่ปุ่มปลดล็อกได้เลย เสียงก็จะหายไปค่ะ ตัวนี้มีติดตั้งมาจากโรงงานในรถยนต์ Honda ทุกรุ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับทริคดีๆ กับการใช้งานรถยนต์ Honda ของเราที่แววเอามาฝากลูกค้า MRM ในวันนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากจะฝากโปรโมชั่นดีๆ ของ Honda MRM Car Chiang Rai นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันของแถมมากมายกว่า 30 รายการ หรือจะเป็นส่วนลดสูงสุด 100,000 XXX ให้ลูกค้าเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ แววอยากจะฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ หรือการเช็คระยะ หรือการเคลมรถนะคะต่างๆ ครบวงจรของเราค่ะ ไว้ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดหรือเป็น Facebook นะคะแฟนเพจใน Facebook นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ศูนย์ของเรานะคะจะมีทั้งหมด 4 สาขาค่ะ จะมีสำนักงานใหญ่นะคะศรีไซมูล สาขาข้างเซ็นทรัลค่ะ ติดกับเซ็นทรัลเลย สาขาบ้านดู่ หน้ามอราชภัฏค่ะ และสาขาแม่สายค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเข้าได้ตามที่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะคะ วันนี้แววต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจออะไร เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะลูกค้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ